สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรามีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาววราพร เมืองนุชรหัส หนึ่งสองหก ค่ะ
นางสาวสุภัตรา บุญเรือง รหัส หนึ่งสามหนึ่งค่ะ
นางสาวชลีรัตน์ สุวรรณแสง รหัส หนึ่งสองสองค่ะ นางสาวกัญญาณัฐ คันธี รหัส หนึ่งสองหนึ่งค่ะ
นายภานุพงศ์ ศรีแก้ว รหัส หนึ่งหนึ่งแปด ครับ
นายธนกร แก้วบุตร รหัส หนึ่งสามเจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียมีกัวลาลัมเปอร์เป็นเมืองหลวง ขณะที่ปูตามายาเป็นเมืองที่ตั้งของฝ่ายบริหาร มีจำนวนประชากรมากกว่า สามสิบสี่ ล้านคนค่ะ ในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวน สามสิบสาม ล้านคนจากหนึ่งปีก่อน โดยการขยายตัวของประชากรมาจากการเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ และประชากรที่ไม่ใช่พลเมืองมาเลเซีย มีจำนวนสูงขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกค่ะ โดยแบ่งเขตการปกครองออกมาเป็น สิบสาม รัฐค่ะ วันที่เข้าร่วมอาเซียนนะคะ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ ภาษาราชการจะใช้เป็นภาษามาเลเซีย นอกจากนี้มีการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ ศาสนาประจำชาตินะคะ ส่วนมากจะใช้ศาสนาอิสลาม พุทธ คริสต์ และก็ฮินดูค่ะ สกุลเงิน ริงกิตมาเลเซีย หนึ่ง เอ็ม วาย อาร์ จะมีค่าประมาณ เจ็ดจุดแปดศูนย์ บาทค่ะ ความหมายและความสำคัญนะคะ ภายหลังจากที่มีการจัดตั้งประชาคมอาเซียนขึ้น การรวมตัวนี้จะเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้การค้า การลงทุน และการตลาดในภูมิภาคนั้นขยายตัวขึ้น อีกทั้งจะทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียนมีอำนาจในการต่อรองและแข่งขันทางเศรษฐกิจในทางระหว่างประเทศมากขึ้นค่ะ เกิดเกิดการลดการพึ่งพาตลาดในประเทศอื่นๆ ทำให้ประเทศสมาชิกมีการมีรายได้มากขึ้น ในทางตรงกันข้าม เป้าหมายที่จะรวมตัวของอาเซียนจะเชื่อมโยงเข้ากับเศรษฐกิจระหว่างภูมิภาคและเศรษฐกิจโลกค่ะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอาเซียน การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอาเซียนจะเป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจากส่งเสริมให้เกิดการเปิดตลาดเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตระหว่างประเทศสมาชิกที่ลึกซึ้งและกว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการสินด้านการสินค้า การบริการบริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงาน รวมถึงความร่วมมือในด้านการอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุน เพื่อลดอุปสรรค ด้านการค้าและการลงทุนให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และลดช่องว่างการเหลื่อมล้ำทางสังคมให้น้อยลงค่ะ
เป้าหมายสำคัญของประชาคม เอ อี ซี หนึ่ง การเป็นตลาดและการผลิตเดียว โดยมีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการการลงทุนแรงงานฝีมือ และเงินทุนอย่างเสรี สอง การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของอาเซียน เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค เพื่อลดช่องระหว่างสมาชิกเก่าและใหม่ของอาเซียน สี่ การบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก เช่นการจัดทำความการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก เช่น การจัดทำความตกลงการค้าเสรีอาเซียน กับประเทศคู่เจรจา นโยบายและรูปแบบการค้า หนึ่ง ส่งเสริมความร่วมมือทางการค้าในระบบการค้าเสรีภายใต้ระบบส่งเสริม ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในการพัฒนาการค้าพหุภาคีทั่วไป สอง ส่งเสริมและขยายความร่วมมือนโยบายการค้าแบบเสรี สาม มีการรักษาและขยายตลาดกับประเทศคู่ค้า สี่ ส่งเสริมให้เกิดความหลากหลาย และขยายการค้าไปยัง Non-Trade Regional Market ห้า สนับสนุนและพัฒนาการส่งออกของสินค้าอุตสาหกรรม โดยการสร้างวอลลุ่ม เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า หก แสวงหาและปรับปรุงตลาดใหม่ๆ เพื่อขยายการออกสินค้าและผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เจ็ด ขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจและประเทศในกลุ่มอาเซียน ลักษณะภูมิศาสตร์ มาเลเซียตะวันตก มีภูเขาทอดยาวทางตอนกลางเกือบตลอด เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคม ทำให้มีที่ราบสองด้าน ที่ราบด้านตะวันตกกว้างกว่า เป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญคือ เขตปลูกยางพารา และขุดแร่ดีบุก ลักษณะภูมิอากาศ มาเลเซียมีภูมิอากาศร้อนชื้น และมีฝนตกชุกตลอดปี อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปี ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส น้ำฝนในซาบากับซาราวัต ซาราวักจะมากกว่าบนแหลมมาลายู มาเลเซียตะวันตก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านตั้งแต่เดือนเมษาถึงตุลาคม และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นป่าไม้ ภูเขาและหนองบึงประมาณ ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ข้อมูลทางเศรษฐกิจ เกษตรกรรมผลิตยางพารา ที่สำคัญของโลก และข้าวเจ้า ปลูกมากบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำทั้งสองด้าน การทำเหมืองแร่ แร่ที่สำคัญได้แก่ แร่ดีบุก ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก แร่เหล็ก น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ การทำป่าไม้ ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็ง ส่งไม้ออกเป็นสองอันดับสอง ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รองจากอินโดนีเซีย อุตสาหกรรมได้ชื่อว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ของเอเชีย นโยบายเศรษฐกิจ หนึ่ง การกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ รัฐบาลพยายามกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ โดยส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมที่หลากหลาย สอง การส่งเสริม เอส เอ็ม อี การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นส่วนสำคัญในการสร้างงานและส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สาม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การลงทุนในด้านการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อเสริมความเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน หนึ่ง การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ มาเลเซียมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคง แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย เช่น การชะลอตัวทางเศรษฐกิจโลก และความผันผวนของราคาสินค้า โภคภัณฑ์ สอง การลงทุน การลงทุนจากต่างประเทศยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเศรษฐกิจของมาเลเซีย โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีและพลังงาน สาม การบริหารจัดการหนี้ รัฐบาลมาเลเซียพยายามบริหารจัดการหนี้ของประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าอยู่ในระดับที่ยั่งยืน สี่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการต่างๆ เช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของคมนาคม และพลังงาน เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการกระตุ้น การค้าระหว่างประเทศของมาเลเซียและประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน การค้าระหว่างมาเลเซียและประเทศไทย มีการเติบโตและเปลี่ยนแปลงหลายประการ โดยในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสอง มาเลเซียส่งออกสินค้าไปยังประเทศไทย มูลค่า สิบสี่จุดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ประเทศไทยส่งไปออกไปยังประเทศมาเลเซีย สิบสองจุดเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ ส่งผลให้มาเลเซียมีดุลการค้าเกินดุลอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ สินค้านำเข้าและส่งออก สินค้าหลักที่มาเลเซียส่งออกไปยังประเทศไทยได้แก่ หนึ่ง น้ำมันดิบ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ สอง วงจรรวม หนึ่งจุดเก้าห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ สาม แก๊สปิโตรเลียม หนึ่งจุดหนึ่งเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าหลักที่ประเทศไทย นำเข้ามายังมาเลเซีย ได้แก่ หนึ่ง น้ำมันกลั่น เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันเบนซิน สอง ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ยานยนต์ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ สาม วงจรรวม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ